เอา เนี่ยตามแล้วนี่ไงโดนอีกแล้ว มันเป็นแผลแบบนี้อะโดนอะไรกัดอะ ร้องไห้ก่อนได้ไหม อะไรของมัน นี่ไง นี่ไง เป็นเบ็ดเล็กๆหน่อยเนาะ สวัสดีค่ะ ทักทาย FC ช่องแม่มีทุกคนนะคะ เย้ วันนี้นะคะได้ออกมาตกปลาแต่เช้าเลย ก็จะเป็นการตกปลาช่อนด้วยกบยางนะคะ หลายๆคนบอกว่าอยากดูตกปลาช่อนบ้างนะคะ วันนี้เมย์ก็มาสำรวจหมายนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้เราไหมเนี่ยก็จะเป็นร่องสวนเนี่ยประมาณนี้มีแหนบ้างปลาปลานะคะ โอ้ยก็กว้างอยู่เหมือนกัน ตรงนู้นก็มีค่ะ ตรงนู้นก็มี แต่ว่าเราต้องเดินไกลนิดนึง โห เนื้อที่ประมาณสัก10 กว่าไร่ได้นะ เป็นร่องสวนมีเจ้าของนะ <laughs> เป็นของญาติเมย์เองนี่แหละ แต่ว่าจริงๆอ่ะ โอ้มันมีร่องข้างในเนี่ยทุกคน เดี๋ยวให้ดู แต่ว่ามันโหดู ค่อนข้างที่จะ รกอยู่นะเนี่ย นี่ก็จะเป็น หมาย ผักตบเดี๋ยววันนี้เราจะได้สำรวจหมายกันด้วยนะคะ โอ้ย น่ามีตัวนะเนี่ยทุกคน ว่าไหม คิดว่ามันจะมีตัวไหมอะ เดี๋ยวลองตกตรงนี้ก่อนไหมอะ เดี๋ยวเมย์ลองตกตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปข้างในนะคะ ส่วนกบยางที่เมย์เตรียมมานะคะ ก็จะเป็นกบยางนะคะ อันนี้น้องเอ็นหนิงนะคะ Fishing NC นะคะ ส่งมาให้ สีน่ารักมากเลยอะ นี่มันมีสีเขียวด้วยอยู่ตรงไหนไม่รู้ ก็จะเป็นกบยางนะคะ ขนาด 3.9 เซนค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนเช้าเราใช้สีส้มก่อนละกัน แต่ว่ากบยางเมมี่จริงๆมันมีนะ มันเหลือตัวเดียว เมย์ไม่รู้เอาไปวางไว้ไหน ต้องบอกว่าเหลือตัวเดียวในโลก ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเมย์ก็เคยทำกบยาง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกแบบใหม่ นี่ก็เลยขอน้องเอ็นหนิงมาใช้ก่อนนะคะ เพื่ออนาคตเราจะได้ copy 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 ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่น โอเค เดี๋ยวลองสีส้มก่อนค่ะ ลองหมายนี้ก่อนเลย มีตัวไหม มีตัวไหมนะจ๊ะ ผักตบเยอะมาก หญ้านี่อีก โอ้โห โห นี่หญ้านี่มันเป็นอุปสรรคนะ สวยงามมากเลยตรงนี้ โอ้โห หมายสวรรค์ แต่จะมีปลาไหม แค่นั้นแหละ ที่ <laughs> เราอยากรู้ โอ้ย สวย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  โหเรา พลาดเขาแล้วเมมี่ โอ้โหเลอะเลยอ่ะ ค่อนข้างรกนะ เพราะว่าผักบุ้งนี่เยอะเยอะมากเลย ทำไมมัน เงียบแบบ ทำไมมัน ไม่มีปลาขึ้นจุ๊บจับจุ๊บจับเลย เดี๋ยวตรงนี้จะไม่มีปลา ย้ายหมายดีกว่า แวะตกหม่องนี้ก่อน มีตัวบ่ บรรยากาศดีดีเนาะตื่นตอนเช้าเนี่ย คือ <laughs> ไม่ได้ตื่นเช้ามานานมากเลยเลยรู้สึกแปลกๆนะคะ โอเคเรามาถึงตรงนี้ อ๋อ มีตัวไหมเนี่ย ทุกคน น่าจะคงเคยได้ยินนะ หมายสวยไม่มีปลา <laughs> เยอะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เราคิดว่าตรงเนี้ยมันมีมันใช่ มันต้องได้สิ เราตีไปด้วยความหวัง พอตีไปแล้ว มันก็ไม่มีอะไรมากัดเราเลยอย่างเงี้ย บางทีเราก็รู้สึก เฟลเหมือนกันนะ <laughs> เราก็หาอุ้ย เราก็หา อุ้ย เราก็หาอุ้ย โอ้โห ตัวเล็ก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  ตกใจอ่ะไม่คิดว่ามันจะกัด ตายแล้ว โอ้ย เมื่อกี้ตกใจทุกคน มือสั่น มีตกปลาช่อนนานนะคะทุกคน ตื่นเต้น เมื่อกี้นี้ตรงนู้นว่าวไปหนึ่งดอกนะคะ เสียดายเดี๋ยวรอให้มันลืมก่อนเดี๋ยวไปตีใหม่ หลังจากที่เดินสำรวจหนึ่งรอบนะคะเมย์สังเกตได้ว่าอีตรงรอบๆที่มันเป็นร่องอะ เนี่ยมันจะมีเหมือนรอยที่เหมือนรอยจกขึ้นอะ เมย์ไม่รู้ว่ากี่วันแล้วแต่เมย์มองว่า น่าจะไม่กี่วันเดี๋ยวเมย์ลองตีดู เหมือนหัวเราะเยาะเมย์อยู่ ใช่นกกระปูดไหมอะ หัวเราะไปเถอะ เดี๋ยวจะปลาขึ้นมาให้ดู เอาเข้าไป แหมช่วยกันหัวเราะใหญ่เลยนะพวกมึง นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย เฮ้อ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 โอ้ยตายแล้วขอวัดสักตัว เดบอ มันน่ากัดมากๆเลยเนี่ย มันมีช่องหายใจอยู่เนี่ย แล้วทำไมมันไม่กัดล่ะ ฮะ เป็นอีหยังแล้วทำไมมันไม่กัดล่ะ ทุกคนคะตอนนี้เมย์ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งเหนื่อยเมื่อยด้วย เดินรอบนึงแหละ ไม่รู้สึกว่า ทำไมตอนเช้าปลามัน ไม่ออกมากัดอ่ะมันเงียบๆอ่ะ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว แต่ว่าตัวมันเล็ก กัดไม่ค่อยแม่น เล็กมาก ละริมละริมละริม ตามตามตาม เอานะ นะ เลย กัดไม่โดนโอ้โหตัวมันแค่ไหนเนี่ยมาเร็วๆกัดแล้ว เอา โอ้โดนจนได้นี่ กัด รถคันวัดได้เลยโอ้ยมาแล้วปลาช่อนตัวแรก โอ้ยมาอยู่มาหมายน้ำโล่งตรงนี้นี่เองนะคะทุกคน กบยาง NC สีส้มไซส์นี้ก็ไม่พลาดนะจ๊ะทุกคนเราก็คิดว่ามันจะไม่กัดแล้วนะเนี่ยโอ้ยมีตัวมีตัว แต่ต้องย้ำหน่อยต้องย้ำหน่อย โอ้มันอยู่ร่องโล่งๆตรงนี้นี่เองนะคะทุกคน น่าจะมีอีกหลายตัวนะ ร่องสวยมากตรงนี้ อ่ะ ตีย้ำๆหน่อย ตีผ่าน หุบมานะคะหุบ ตีผ่านหุบ อุ้ย โอ้ย กัดทีสถานมือเลย แม่ดุจริงๆเลยนะ เอาได้อีกแล้วโอ้โห โอ้โห ได้อีกแล้วครับ โอ้โหดูไซส์ ทุกคน ทำไมมันไซส์นี้หมดเลยเนี่ยอุ๊ย มันโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย มันโดนอะไรอ่ะทำไม โดนอะไรกัดอ่ะทำไมมันเป็นแผลแบบนี้อ่ะโดนอะไรกัดอ่ะ โอ้ย ทุกคน ขาเมย์จมไปแล้วมันเดินยากมากเลยอ่ะ ช่วยด้วยอ่ะ ช่วยด้วย เอาไม่ออกโอ๊ย โอ๊ยรองเท้า โอ๊ยรองเท้าจมอ่ะ สงสัยต้องถอดรองเท้าตกแล้วแหละ ตายแล้วรองเท้าเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย หารองเท้า ร้องไห้ก่อนได้ไหม โอ๊ยทำไมมันเป็นดินอย่างนี้ รองเท้าฉัน ถอดรองเท้าก่อน ว้ายหัวร้อนว้ายแต่เช้าเลย โอเคทุกคนเดี๋ยว พยายามเหยียบตรงที่แบบว่า ดินมันแข็งๆอะโหตรงนู้นไม่ไหวจริง อะไรวะ เละหมดแล้วทุกคน โอ๊ย เวรกรรม กว่าจะได้แต่ละคลิป โอ้ย เอาละค่ะตอนนี้นะคะ กบสีส้มได้พีชีพไปเรียบร้อย <laughs> เปลี่ยนมาใช้สีเขียวก่อนแล้วกัน จนได้ทีเดียวอยู่จ้า โอ้ยตัวนี้มีไซส์ขึ้นมาหน่อยนะทุกคน <laughs> เอา โอ้โหย้ำอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกัน เนี่ย คือเอาจริงๆนะ แทบจะไม่ต้องส่งเลยอะ เหมือนกับกระโดดเลยอะ คือมันตัดตุ้มทีแรกเนี่ยคือต้องแบบรีบวัดเลยนะคะลดคันนิดนึงก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่ที่แล้วแต่จังหวะนะคะก็ <laughs> อีกหนึ่งตัวนะคะกบยาง NC สีเขียว โอ้โหตัวเบ็ดคมจัดหนึ่งตัว ตัวเบ็ดนี่คือแบบโคตรคมโคตรแข็งเลยอะ เอาก่อนโอ้ย ยางเหนียวมาก เหนียวแบบ โคตรเหนียวอะ คือไม่รู้จะทำมันเหนียวทำไมนักหนาเนี่ยฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมต้องทำมันเหนียวขนาดนี้ กะแบบว่าซื้อไปใช้ ตัวหนึ่งนี่คือใช้ประมาณปีหนึ่งอะประมาณนั้นนะคะ เอาโดน โอ้โห ตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์อ๋อไม่ใช่ไม่ไซส์เท่าไหร่ <laughs> ตัวนี้ไม่ไซส์เท่าไหร่ โอ้ยไม่ไซส์เท่าไหร่เฮ้ยแต่ก็ไซส์แบบ ไม่น่าเกลียดอ่ะ อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวนะคะ อมมิดเลยอ่ะย้ำหน่อยย้ำหน่อย คือเมย์จะย้ำตรงมุมตรงหัวแหลมเนี่ยตรงที่เป็นเนี่ยมุมแหลมๆตรงเนี้ย เคาะมาริมๆเลยนะคะ นี่กบยางนะคะ แค่ลากเข้ามา มันก็มีเสียงใบสปินอะจริงๆอะ กรออย่างเดียวก็ได้นะ ใช้งานง่ายมาก หรือเราจะใช้วิธีการแบบว่าเคาะ ให้ action ก็ได้นะคะ เคาะมา เคาะแบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกัน ปลาแต่ละหมายเนี่ย ลักษณะการกินก็ต่างกันเนาะ ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้า อะไรของมันวะ กัดแบบริมๆเลยเนี่ย ตามยะ นี่ไงโดนอีกแล้ว โอ้โห มากัดอะไรตอนนี้ โอ้โห ไอตัวนี้แน่ๆเลยเนี่ย โอ้ย เอ้า หลุดไปเลยอ่ะ โห ตอนนี้ทุกคน อากาศแบบ เริ่มร้อนแล้วอะปลาเริ่มกัดช้าๆแล้ว แต่ว่าถ้าเราย้ำอีกเนี่ย มันก็กัดอีกนะ แต่ว่าเราต้องแบบอดทนนิดนึงอะแต่ตอนนี้คือแบบว่า โอ้มันร้อนไม่ไหวจริงๆ ก็เดี๋ยวลองมาซ้ำอีกรอบหนึ่งละกันตอนเย็นเนาะ แดดร่มลมตก เพราะตอนนี้ ไม่ไหว หิวน้ำมาก โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ พักก่อนพักก่อน มีไอช่อนป๊อก มีไอช่อนป๊อกกระโดดขึ้นมาไล่ทุกคน เดี๋ยวเมย์จะลองลากเหยื่อเบาๆก่อนแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าปลามัน จะกิน action เบาหรือแรงขนาดไหน แต่เริ่มแรกเนี่ย ก็เริ่มจาก การตีเหยื่อแล้วก็ค่อยๆลากก่อนนะ ช้าๆนะคะ เวลาเราเลือกตีเราจะไม่เลือกไอ้ตรงที่มันเป็นแหนที่มันหนามากนะ จะเลือกหมายที่ แหนบางๆ แล้วก็มีช่องที่มันหายใจอ่ะ หมายรกมากนะ ถ้าเราเจอหมายรกแบบนี้ ต้องย้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะมันมีช่องหายใจอยู่ แต่ว่าในพื้นที่ที่ จะให้มันชาร์จเหยื่อเนี่ยมันน้อยมาก โอ้ย แล้วข้างล่างมันเป็นสวะ ย้ำ ลองเคาะช้าๆ ช่วงไหนที่มัน เป็นสวะที่มันเยอะอย่างนี้นะ เคาะช้าๆ กระตุกคันเอาเบาๆก็ได้ กระตุกคันเนาะ กัดแล้ว วัด โอ้โห โห ตรงช่อง น่าจะตัวเล็กอ่ะ กัดทีแบบว่ากระทุ้งเหยื่อแบบ กระเด็นเลยอะอาหารน่าจะเยอะหรือเปล่า มันก็เลยดูว่าแบบ มันไม่หิวอะ คือเมย์ไม่รู้ว่ามันชอบแบบเอ้าชอบแบบ hardcore นี่วะ โอเค ชอบแบบ hardcore ก็จัดให้นะ ชอบ hardcore ใช่ไหมชอบเร็วๆใช่ไหม จัดปะ มา ชอบเร็วๆมาโอ้เล้าใจเล้าใจเดี๋ยวรู้จัก ชอบจังหวัด hardcore hardcore มา แหมกบดิ้นกบดิ้นกบดิ้นมาสิ อะไรกระทุ้งอย่างเดียวเลยไม่เอาเข้าปากอะไรของมันเนี่ยเนี่ย อะไรของมันเนี่ย เนี่ยอะไรของมันเนี่ยเนี่ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห <laughs> มึงกระทุ้งกูหลายรอบเหลือเกิน โอ้โห คือมันกัดจุ๊บเราต้องรีบวัดเลยอะ ตัวแค่นี้ทุกคน โห ถึงว่า มันทำไมกัดแบบจิ๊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 บใจยังไม่กล้าพอนะ โอ๊ยตายแล้วตัวใหญ่มันหายไปไหนหมดเนี่ย หาใหม่หาใหม่นี่กบยาง NC นะคะ เห็นไหม เห็นไหมมันกัด แต่มันกัดไม่ถนัดเพราะว่าหญ้ามันเยอะอยากกินก็มา อยากกินก็เรื่องของมึง โอ้กัดแล้วโอ้โหโอ้โห ได้จริงๆด้วยได้เปล่าหยุดเอาหลุด หลุด โอ้โหน่าเสียดายอะมันหลุดอะ โอ้โหเสียดายไอตัวที่หลุดนี่คือแบบว่าตัวมันน่าจะใหญ่กว่าแขนนะทุกคนแต่คือมันหลุดอ่ะ มาแซ่ เดี๋ยวคราวนี้แหละจะวัดให้หัวถลอก กัดตั้งสองตัวในตรงนี้ตัวใหญ่ด้วยโอ้โห งัดขึ้นไม่ได้โคตรเสียดายเลย
เจ๊มา
เหรอ
นี่
สวัสดีค่ะ เฮ้ยอุ้ยได้ตัว อุ้ยได้แล้วเว้ยตัวใหญ่ด้วยเอาจนได้ เนี่ย จะมาแบบ ตอนเผลอๆเนี่ย กำลังหันไปมองเจ๊เลยอะ เมื่อกี้ อุ้ยได้แล้วทุกคน
สวน
ดูสวนตกปลาอยู่แค่นี้ก่อน
เอาจะหลุดไหมเนี่ยเอา
ดูแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
ติดหญ้า หญ้ามันเยอะ โอ้โห ไซส์ไม่โตเท่าไหร่แต่มันกัดแบบกัดแน่นมากเลยหนึ่งตัวแล้วนะคะโอ้โหกัดแบบหลุดตั้งหลายที กัดทีเผลอกัดทีเผลอ
โชว์เพื่อนหุ่น
แต่ขึ้นดีใช่ไหม
นี่
แต่กินยาก
เนี่ยตรงเนี้ยนะเต็มเลย
เหรอ
ไม่ได้กินยากกัดหลายทีแต่ว่ามัน
ปล่อยฮะ
สว่างมันเยอะ
อ๋อติดแล้วอะเดี๋ยวมันก็หลุด
ใช่ข้างล่างอ่ะใช่ โอ้โหวันนี้ก็ถือว่าเป็นการตกปลาช่อนที่สนุกมากๆนะคะหลังจากที่ไม่ได้ตกมานานมาก ในความรู้สึกส่วนตัวเมย์ก็ถือว่าชอบนะสำหรับกบยาง NC นะคะน้องเอ็นหนิงนะส่งมาให้ใช้นะคะขอขอบคุณมากๆเลยนะตัวเบ็ดคมมากแล้วก็ตัวเบ็ดเนี่ยแนบไปกับ ตัวเหยื่อเลยนะคะ ไม่ค่อยติดหญ้าไม่ค่อยติดอะไรใช้งานง่ายแล้วก็เวลากอกลับมาเฉยๆเนี่ยใบสปรินตรงนี้นะคะทำงานได้ดีมาก ก็ถือว่าตกสนุกใช้งานง่ายนะคะใช้งานดีด้วยขอขอบคุณมากๆนะคะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเมย์จะพาไปไหนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะช่องเมมี่ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนนะ ไปแล้วบ๊ายบาย